ซอยจุ๊นะครับวันนี้ เนื้อ 1 โล มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ ตับหวาน ผ้าขี้ริ้ว เครื่องปรุง ผัก โอ้ มืออาชีพกันนะ
มีดคมๆ
ต้องเปิดร้านอยู่ หมดอยู่หมดแจก
แซ่เลยบ่
เดี๋ยวเจ๊ ไป มาสูตรเข้ามาน้ำอีกก่อนเลย
รากผักชีน้ำหอมๆ
เก็บไว้ก็บ่ได้ใช้ เอามาใส่เบิด โอ้ย คือปล่อยแต่ว่า พอซื้ออยู่เจ้านี่
เอาน้ำเบิดเลย
ใหญ่ๆ ไปเลยจังแล้วเร็ว บ่เลี่ยนดอก จ่ายบ่กิน
เตาหมักก็ ตับหวาน ตับหวาน คนๆ
เอาลง มึงใส่ฮากมันอีหลีติ
เออ เออ เว้าเล่นๆ เอาอีหลีมา อะไรนะ น้ำปลาปะ ข้าวคั่วปะ
ข้าวคั่ว
ใส่ไป ใส่เข้าไป โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นจังได๋วะ พริกป่นอีกดู มันคนดูแล้วนี่ เอาใส่
อะไรนะ
จักช้อนหนึ่งอะ
ผู้ร่วมอุดมการณ์กัน ตักคำยังไง คำยังไง แซ่บ แซ่บเลย สู้ถอย ประธาน ประธาน
ได้บ่ครับ